สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง 5 สาเหตุที่ทำให้คุณโลหิตจางนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโดยปกติแล้วเลือดของเราก็จะประกอบด้วยเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ ซึ่งไอตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับ หากมีสาเหตุใด ๆ มากระทบนะครับทำให้ตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยลดลงลดลงเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราโลหิตจาง ซีดอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่าย ต้องบอกว่าบางสาเหตุเนี่ยเป็นอันตรายนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจจะทำให้ถึงอันตรายแก่ชีวิตได้เลยทีเดียว ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาอธิบายครับว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง ที่ทำให้โลหิตของคุณเนี่ยจาง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยซีดลงนะครับ แต่ก่อนไปฟังกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสบู่กรศิริครับ สบู่น้ำนมอูฐผสมว่านหางจระเข้นะครับ ใช้ล้างหน้าชำระผิวกายได้ช่วยลดสิวผดผื่นต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังของเรานะครับ สนใจสั่งซื้อสามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้ครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราโลหิตจางครับ สาเหตุที่ 1 ขาดธาตุเหล็กนะครับ ข้อนี้เนี่ยเจอได้บ่อยเลยครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดงเลยครับ หากร่างกายของเราขาดเหล็กก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงของเราลดลงลดลงเรื่อยๆ จนทำให้เราซีดแล้วก็โลหิตจางนั่นเองครับซึ่งส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีประจำเดือนเยอะๆครับในแต่ละรอบเดือนครับ บางคนเนี่ยมามากแล้วก็ติดต่อกันหลายๆวันนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายขาดเหล็ก แล้วก็ทำให้โลหิตจางได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะพบในคนที่อายุเยอะๆครับ คนที่อายุเยอะๆเนี่ยบางคนนะครับจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งจะออกทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะครับทำให้เหล็กเนี่ยก็ขาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนทำให้ซีดแล้วก็โลหิตจางได้นั่นเอง ดังนั้นใครที่มีอาการซีดนะครับเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะครับ ก็ให้คิดเอาไว้ว่าโลหิตของคุณอาจจะจางแล้วก็ได้ครับสาเหตุที่ 2 โรคทาลัสซีเมียนะครับ โรคนี้ก็พบได้บ่อยนะครับ โรคทาลัสซีเมียเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับทำให้เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยแตกง่ายครับ เมื่อเม็ดเลือดแดงของเราแตกง่าย ก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ จนทำให้ร่างกายของเราโลหิตจางและก็ซีดลงนั่นเองครับโดยโรคทาลัสซีเมียนะครับก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันครับ คือกลุ่มที่รุนแรงกับกลุ่มที่ไม่รุนแรงนะครับ ในกลุ่มที่รุนแรงเนี่ยครับก็จะรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เพราะว่าจะซีดมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่แข็งแรงก็จะแตกบ่อยๆนะครับทำให้ต้องได้เลือดเนี่ยเป็นประจำบางคนเนี่ยอาจจะต้องได้เลือดทุกอาทิตย์เลยนะครับ ส่วนในกลุ่มที่ไม่รุนแรงนะครับ บางคนยังไม่รู้เลยครับว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ ซึ่งในกลุ่มที่ไม่รุนแรงไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ อาจจะซีดเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางคนไม่ซีดก็ได้นะครับ ดังนั้นใครที่ซีดโลหิตจางนะครับ ก็ลองตรวจเลือดดูได้ครับว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือเปล่าครับสาเหตุที่ 3 เสียเลือดนะครับ ข้อนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยเสียเลือดไปไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกทางในทางเดินอาหารนะครับ หรือว่าเป็นแผล นะครับมีเลือดออกเยอะๆเยอะๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้โลหิตของคุณจางได้ดังนั้นใครที่มีภาวะซีดนะครับลองดูครับว่าตนเองเนี่ยมีการเสียเลือดไปทางใดหรือเปล่านะครับก็จะได้ทำการรักษาต่อไปครับสาเหตุที่ 4 ขาดวิตามิน B12 นะครับวิตามิน B12 เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเม็ดเลือดแดงของเราครับหากร่างกายของเราขาดวิตามิน B12 ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะโลหิตจางและก็ซีดได้นั่นเองครับวิตามิน B12 จะพบมากในเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลานะครับมีวิตามิน B12 ครับดังนั้นใครที่ไม่ค่อยรับประทานเนื้อสัตว์นะครับเช่นคนเป็นมังสวิรัตินะครับอาจจะทานผักอย่างเดียวหรือว่าคนที่แบบไม่ค่อยชอบทานเนื้อสัตว์เลยแบบนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะขาดวิตามิน B12 ได้ครับดังนั้นใครที่มีภาวะซีดอาจจะต้องคิดถึงสาเหตุนี้เอาไว้นะครับแล้วก็มีประวัติว่าไม่ค่อยรับประทานเนื้อสัตว์ก็อาจจะขาดวิตามิน B12 ครับสาเหตุที่ 5 เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับข้อนี้ก็พบได้บ่อยนะครับใครที่มีโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคตับโรคภูมิคุ้มกันโรคมะเร็งนะครับหากเป็นนานๆแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เม็ดเลือดแดงของเราต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆจนเกิดภาวะโลหิตจางได้ครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีโรคประจำตัวเยอะๆแล้วเกิดภาวะซีดเนี่ยครับก็อาจจะเกิดจากโรคเรื้อรังเหล่านี้เนี่ยครับและนี่คือทั้งหมด 5 สาเหตุนะครับที่ทำให้คุณโลหิตจางแล้วก็ซีดนั่นเองครับใครที่ไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับสาเหตุที่1ครับขาดธาตุเหล็กสาเหตุที่ 2 เป็นโรคทาลัสซีเมียสาเหตุที่ 3 เสียเลือดมากสาเหตุที่ 4 ขาดวิตามิน B12 และสาเหตุที่ 5 เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับดังนั้นลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูครับว่าตนเองเนี่ยมีภาวะซีดหรือเปล่าโลหิตจางหรือเปล่านะครับแล้วก็รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้ครับสามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วก็ตอนนี้ครับหมอหมีได้เปิดร้านผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์แล้วนะครับชื่อร้านหมอหมีเฮลท์ช็อปครับไปอุดหนุนกันได้โดยการคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย